สวัสดีค่ะ แท็กซี่ออนไลน์ของเราในศูนย์คชศึกษานะคะ มีแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นมานั่งออนไลน์นะคะ นั่งออนไลน์นะคะ นั่งออนไลน์ชาวช้าง พอได้มีคะแนนนะคะ ซื้อกับข้าวนะคะ เออ ข่อยมักหยัง ข่อยมักแต่งาเลยล่ะเด้อ เออ คักเฮา เฮาสิไปรบไสนี่ <laughs> เราจะไปออกขนแท็กซี่นะคะ <laughs> ตอนนี้มีแม่ๆ นั่งออนไลน์ เต็มแยงทุกเชือกเลย สวยงามมาก หมอจ๋านั่นสละชีพแล้ว อีกตัวหนึ่งอีก คอยติดตาม คอยสิเป็น โอ้ย พ่อใหญ่สมคิดสะออนตะง่าเพิ่นนี่ล่ะ
ไปฮอดเขมรบอกว่าเอาช้างออกไปรบอีกได้ พ่อใหญ่ผมจะนำหน้าเด้
นำหาเจ้าเลย
นำหาเจ้าได้ พ่อใหญ่สมนึกเด้อ พ่อใหญ่นี่แหละ หน้าใต้ที่แหละ เดี๋ยวช้างออก
ไปเลี้ยว เลี้ยวไปทางพุ้นละ นี่ผม
เลยว่าอีหยังวะ ผมไปหมู่ไปกับไปนำหมู่ล่ะเลยว่า โอ้ ย่างเป็นสายระแดะเลยว่ะ ย่างได้หมดมื้อเนาะ เอ้า ย่างได้หมดมื้อ เมื่อย <laughs> ย่านแต่บ่มีย่างหมดมื้อนี่ล่ะ <laughs> เนาะ โอ้ย ถือธงได้ใจ บ่ ถือธงพัดจังซั่นอะ หมู่ลูกกระปอกอย่าแล่นเด้อ <laughs> ดัง เสียงธงดังปึ๊บปึ๊บ ลูกกระปอกกันว่าเสียงหยังวะ ปฏิว่า <laughs> อุ้ยขอโทษค่ะฉันเดินบังกล้องเขา อู้สวยงามมากสวยงามมาก เว้ยเว้ยผู้ควบคุมสถานการณ์อยู่ข้างหลัง ผู้สั่งการอยู่ข้างหลังอันนี้แนวหนาแม่นบ่
เอาเป็นผู้สั่งการนี่ครับเป็นกองบัญชาการเนาะ
ต้องยืมมันสถานที่ราชการมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปปักไปบนขึ้น
ไอ้อามเดี๋ยวหันไป ดู อันนี้แม่แล้วเดี๋ยวแม่ให้รางวัล เสียงด้วย อ้าวตามเร็ว
อู้ถึงปาด
ตามไว้เลย
อันนี้แค่17โตแม่นบ่ซัว100โตเฮ็ดจังไดเอา อันนี้มาบ่หมดเลยนี่อาจจะเว้นวันพฤหัสเลยนี่
ไอ้เชี่ยงเนี่ยมันได้ติดมันได้เข้ามาเด้อ
เอาลูกเลยมาหลังมันติสลาทิศมันติเข้ามา
เอาแจกไปเลย แจกรถยายเขียวแจกเลยเนาะ แจกเลย วัติมาแจกติ๊บ ยืนถ่ายืนถ่า
เอาน้ำเปล่าอะไรเอ็มร้อยมาเอ็มร้อยมาใส่
ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่นกนะคะที่นั่งแท็กซี่ออนไลน์นะคะ มันไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะแต่ก็มี แม่แม่ FC น้องนโมคอย support ได้นั่งแท็กซี่ออนไลน์ทุกเชือกเลยนะคะทุกเชือกได้คนละหนึ่งรอบรอบละ100คะแนนนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีจะให้นั่งรอบเท่าไหร่ก็ได้นะคะ มี3 4ตัว
บ่น่ะมีจักที
<laughs>
กันนับเอาว่ะ คนว่านักเรียนโง่คนว่าเวลานั้นครูไปถามนักเรียน1 บวก 1ได้เท่าใดแล้วได้โง่กันแท้พวกกันยังโง่อยู่
ถ้าแม่น้องเกื้อนี่นับเป็นล็อกเลยนะ <laughs> พุ่นได้ย่ายอันวิรัตได้ละที พุ่นวิรัตมาแล้ว
เดี๋ยวมันหัวจะได้เยอะแยะ โอ้ยอย่าไป
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะแม่นกนะคะแม่ FC น้องนโมนะคะ ที่ เลี้ยงน้ำด้วยนะคะ เลี้ยงน้ำพ่อควานด้วย แล้วก็นั่งแท็กซี่ออนไลน์ด้วย โอ้ยุคใหม่สมัยใหม่นะคะ จะเป็นลอดท้องออนไลน์ แท็กซี่ออนไลน์ โอ้ทันสมัยมากนะคะ ไปไวกว่าจรวด <laughs> คือออนไลน์นี่แหละ นั่งแท็กซี่ออนไลน์อู้พ่อใหญ่สมนึกพ่อใหญ่ไพ่บ่สะออนหยังดอก สะออนตาง่าเพิ่นนี่ล่ะเบิ่งลูกชายเจ้าของในง่าสักกิ๊กกิ๊ก <laughs> 8 ที่8 ปีเราอยู่ตอนนี้เอง <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่สมนึกเอ้ยแจกบักใจจอยแน่ง่านี่โอ้ยน้องน้องนโมเขายังมีสิทธิ์ลุ้นนะน้องนโมยังมีสิทธิ์ลุ้น งานะคะ เหมือนเพิ่นมีสิทธิ์ลุ้นได้แต่ว่าพี่เลิฟนี่ทีพี่เลิฟนี่ยาวตั้งมาคืบหนึ่ง <laughs> อันนี้เราก็มาทำนะคะมาทำงานนะคะชายหรือมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ มาทำงานวันเวรนะคะ วันเข้าเวรวันนี้เยอะนะคะ วันนี้มาเยอะ
อย่าได้งานปล่อย400กูได้พ่อใหญ่เดี๋ยวซอยงานอีก500เป็น900พอดี
ถึงว่านักท่องเที่ยวเราจะซบเซาแต่ว่าแม่แม่ FC ออนไลน์เราก็คลึกครื้นพอสมควรนะคะ บอข่อยว่าท่านใดให้เพิ่นข่อยเปลี่ยนเอาได้บอผู้ใดอยากได้นม ผู้ใดอยากกินนมมันมามีนมเขามีแต่เครื่องดื่มมามีนม นมสดแต่ไปกินอยู่เงื่อนพ่อใหญ่ดา
ตัวหาตุกแต่งงานแต่งงานแต่งงานมามามาสัมภาษณ์เจ้าขี้สร้างง่ายน่ะสร้างเจ้าลงง่ายน่ะมาพี่
แม่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม